ตอนนี้ครูมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ Line ID หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ID Line ได้ผ่านทาง Line นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง 3 เดือน 6 เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน Line ID ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
นะครับก่อนที่เราจะทำการสอบนะครับอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นประมวลนะครับครูจะอ่านก่อนนะครับ เรามาอ่านออกเสียงไปพร้อมกันคำแรก normal นะครับ normal คือปกติคำที่สอง anger เสียง R นะครับ anger อันนี้แปลว่าความโกรธ ต่อไป either บางคนออกเสียง either ก็มีนะครับ th นี่แลบลิ้นออกมานะครับ either either หรือ either อย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้มันจะคู่กับ or นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อไป helpful เสียง p นะ help และตัวนี้เสียง l helpful คำนี้แปลว่าช่วยเหลือเป็นอย่างดี ต่อไป motivating force นะครับ motivating คือกระตุ้น และ force เสียง f ข้างหน้านะครับ f f f แล้วตัวนี้เป็นเสียง ce นะครับ จึงเป็น motivating force หมดแปลว่าแรงนะครับ กระตุ้น ต่อไป provide เสียง D นะครับ provide คือจัดหามาให้ ต่อไป necessary เสียง R นะครับเออเออลิ้นเนี่ยมันจะห่อเข้าไปนะครับ necessary แปลว่าจำเป็น ต่อไป consider เสียง R นะครับ consider เออเออคำนี้ก็คือพิจารณานะครับ ต่อไป the case of นะครับ เสียง f f f และตัวนี้ se the th แลบลิ้นด้วยนะครับ the case of อันนี้ก็คือกรณีของ ต่อไป teenager เสียง R นะ ลิ้นก็จะห่อเข้ามานะครับ teenager teenager อันนี้คือวัยรุ่นนะครับ1ถึง10 คำแรกแล้วมานะครับถึง 21 นะ reactions เสียงชั่นนี่จะกดต่ำนะครับ อันนี้ก็คือปฏิกิริยา reactions ต่อไป poor grade เสียง R เออและเสียง O สองตัวนี้เป็นเสียงยาว อันนี้เสียง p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 oor grade นี่เสียง R เออเออลิ้นมันจะห่อเข้าไป เสียง D นะครับ poor grade คือผลการเรียนไม่ดี ต่อไป situations เสียงชั่นอย่าลืมกดต่ำถ้าสูงเนี่ยมันจะไม่เพราะนะครับ สถานการณ์ situations ต่อไป realize นะครับ realize อันนี้ก็คือเข้าใจหรือตระหนัก ต่อไป own เสียง n own คือเป็นของตัวเองนะครับ Gives up นะครับ ตัวนี้ไม่ออกเสียงจึงเป็น sub แทนเป็น gives up อันนี้เสียง v กัดริมฝีปากล่างนะครับ gives up คือยอมแพ้ ต่อไป activities นะครับ activities นะครับ นะครับ activities อันนี้เสียง v ต้องกัดริมฝีปากล่างด้วยนะครับ activities คือกิจกรรม ต่อไป emotions เสียงชั่นอย่าลืมกดต่ำ อันนี้ก็คืออารมณ์นะครับ emotions ต่อไป suppose เสียง z suppose อันนี้เสียง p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  ริมฝีปากบนกับล่างก็จะปิดเข้าหากัน suppose สมมุติว่า continue นะครับ continue ทำต่อไปดำเนินการต่อไป ต่อไป altogether th แลบลิ้นออกมา th th และนี่เสียง r นะครับ ก็ลิ้นก็ห่อเข้ามา altogether altogether อันนี้ก็แปลว่าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ เป็นอันต่อไปนะครับ ยาวไปถึงอะไรเนี่ย 35 นะครับ 22 นะครับ อันนี้ออกเสียงคำว่า become เสียง m นะ become กลายเป็น b ก็ b นะครับริมฝีปากจะชนกันระหว่างบนกับล่าง violent เสียง t นะครับ violent อันนี้คือความรุนแรง ต่อไป tend to มีแนวโน้มที่จะ ต่อไป situations อันนี้ซ้ำนะครับ สถานการณ์ ต่อไป instead of f นะครับ f f instead of แทนที่จะ ต่อไป useless นะครับ useless คือไร้ประโยชน์ ต่อไป active เสียง v กัดริมฝีปากล่างนะครับ active active อันนี้ก็คือว่องไวคล่องแคล่วนะครับ ต่อไป harmful harmful ไม่ออกเสียง full นะครับ harm เสียง m นะ harmful เป็นอันตราย factor เสียง f นะครับ f f factor และไปด้วยเสียง r ที่ห่อลิ้นเข้ามา factor ปัจจัย ต่อไป energy นะครับ energy เสียง r energy พลังงาน ต่อไป method m เนี่ยต้องมุมนะ m m และนี่ th แลบลิ้นนะครับ method เสียง d นะ method คือขั้นตอนวิธีการ ต่อไป manner เสียง n เนี่ยนะ n n นะครับ และเสียง m เนี่ยมุมปาก m m จึงเป็น manner manners ก็คือมารยาท ต่อไป failed เสียง ed นะครับ failed ตก เช่นสอบตก อีกคำหนึ่งเสียง v กัดริมฝีปากล่างนะครับ however เสียง v นะ v v และเสียง r r r จึงเป็น however however อย่างไรก็ตามครับ 36 นะครับ ไล่มา therefore นะครับ th อย่าลืมนะครับในการแลบลิ้นออกมา therefore เสียง r นะ therefore เพราะฉะนั้นต่อไป in addition เสียงชั่นกดต่ำอันนี้แปลว่าและ ต่อไป as a result เสียง t นะครับ as a result ผลที่ตามมา ต่อไป behavior เสียง v กัดริมฝีปากล่างด้วยนะครับ behavior behavior แล้วลิ้นเสียง r ก็ถอยมา ต่อไป routine เสียง n นะ routine อันนี้ก็คืองานประจำ ต่อไป performance F เนี่ย perform อันนี้ perform และ mance performance ก็คือการแสดงการกระทำต่อไปเสียง st นะครับ waste เช่นเสีย เช่นเสียเวลาหรือเสียของอะไรของที่มันเสียพวกขยะก็ได้ waste อันนี้เสียง d spend เสียง p ต้องมุ้มริมฝีปากบนล่างนะครับ spend spend ใช้เงินใช้เวลา ต่อไป collect เสียง t เก็บสะสม ต่อไป fearful เสียง f นี่ต้องฟันบนนี่กัดริมฝีปากล่าง f f จึงเป็น fearful fearful เต็มไปด้วยความกลัว ต่อไป durable เสียง b นะ durable ทนทาน ต่อไป destructive เสียง v กัดริมฝีปากล่างนะครับ destructive ทำลายล้าง ต่อไป threatening th นี่แลบลิ้นเลยนะครับ th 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 จึงเป็น threatening threatening คุกคาม th แลบลิ้นนะครับ throw และปิดด้วยเสียงวอแหวนที่อยู่ข้างหลัง ตัวนี้คือตัว w เนี่ยนะครับ throw throw อันนี้ก็คือโยนนั่นเองนะครับ 50 direct เสียง t นะครับ direct คือชี้หรือนำทางไป ต่อไป awful อันนี้ก็คือน่าเกลียดน่ากลัว impatient เสียง p นะ p p impatient และปิดด้วยเสียง t ไม่อดทน ต่อไป aggressive เสียง v กัดริมฝีปากล่างนะครับ aggressive อันนี้คือก้าวร้าว ต่อไป sadden เสียง n นะ sadden ทำให้เศร้านะครับ ต่อไป worsen เสียง n เหมือนกันนะ worsen ก็คือทำให้มันแย่ลงนะครับ และสองตัวสุดท้าย weaken นี่เสียง k นะ k k k เสียง n ด้วยจึงเป็น weaken weaken ทำให้อ่อนแอ และคำสุดท้าย lengthen นะครับ th แลบลิ้นและในเสียง n นะเนเหมือนเสียงนอนหนูนะครับ จึงเป็น lengthen lengthen แปลว่าทำให้ยาวออกไปนะครับให้ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีแบบทดสอบตามมานะครับวสันต์ครับ สวัสดีครับ